เมื่อผมไปตบคนที่หักหลังเทอร์โบ ปากบอกตบไม่ได้หรอกเจ็ดศูนย์จะเป็นยังไง ไปดู
แต่เจ็ดศูนย์คือคือคิดจะเอากูเจ็ดศูนย์ไม่มีทาง มึงไม่มีทางมึงจะพูดงั้นไอ้เต่ามึงพูดเยอะเกินไปเดี๋ยวกูจะยิงถ้ากูได้หนึ่งมึงไม่มีทางแล้วทรงมาศูนย์หรอกฮึ KODOMO เจอกูเหลี่ยมนี่หมวกสาม
ขอบคุณหัวใจสีส้มด้วยค่ะ
เจอกูเหลี่ยมหมวกสาม
First blood. First blood.
มึงจะเอาอีกตัวนึงเปล่า หึไอ้โก้
First blood. First blood.
น้ำมืดให้ดมยาดมแป๊บ
First blood. First blood.
เรียงตัวมาเลยกูลงกูกูเล่นได้เป็นสิบอ่ะ คือตัวแทนของตัวแทนของไอ้เต่าใช่ป่ะพวกเนี้ยแก๊งเนี้ย
First blood. First blood.
แต่เจ็ดศูนย์คือคือคิดจะเอากูเจ็ดศูนย์ไม่มีทาง มึงไม่มีทางมึงจะพูดงั้นไอ้เต่ามึงพูดเยอะเกินไปเดี๋ยวกูจะยิงถ้ากูได้หนึ่งมึงไม่มีทางแล้วทรงมาศูนย์หรอก
First blood. First blood.
หักเลยเฮียไอ้เฮียหัก เฮียหักเลย ออกมา โอ้ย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  มึงก็ให้กูได้แบบยิงหัวสักทีเลยไอ้เหี้ยกูไม่มี damage เลยมั้งเนี่ยโอ้ศูนย์ไอ้เหี้ยเอ้ยกูบ้า โอ้โหศูนย์ โอ้โห ลองนี้เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ออกเลย
First blood. First blood.
อีหลอย มึงดูมันเล่นดิ เดี๋ยวถ้ากูเก่งเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวมึงเจอกู